ความตั้งใจเดิมนะคะ ถ่ายไว้ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนไงตั้งใจไว้ว่า จะมาแนะนำเพื่อนจ๋าถึงวิธีการเลือกพิมพ์โหลหรือว่าพิมพ์ขนาด 5 เซนให้เหมาะสมสวยงามดูมีราคา เหมาะกับเทศกาลสงกรานต์นะคะ ซึ่งไม่ทันอะไรเลยเพื่อนจ๋าดูสิถ่ายตั้งแต่วันที่ 8 นะ เพิ่งว่างตัดต่อคลิปวันที่ 19 ไม่เป็นไรค่ะ โอกาสพิเศษมีหมุนเวียนสับเปลี่ยนมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะ ก็เก็บเอาไว้เป็นไอเดียเป็นประสบการณ์กันเนาะภาพนิ่งนะปล่อยไปนานแล้วทุกคนแต่คลิปก็นี่แหละเพิ่งได้ทำมาเข้าเรื่องกันเลยนะ วันนี้ที่พิมพ์เลือกมาเป็นพิมพ์ดอกมหาหงส์แล้วก็ดอกบัวนะคะ เลือกพิมพ์ที่มีลักษณะของใบประกอบมาด้วยนะคะ จะได้ใช้สีเขียวให้เขาตัดกับตัวสีของดอกเนาะซึ่งจะทำให้ชิ้นงานของเราดูสวยงามดูมีชีวิตชีวาขึ้นค่ะ หลังจากนั้นเพื่อนจ๋าต้องวางแผนการใช้สีนะคะ อย่างอันเนี้ยพิมพ์จะเลือกใช้สีเขียวก่อนเลย มาดูพิมพ์ดอกมหาหงส์ค่ะ เพราะว่าในส่วนของดอกมหาหงส์จะมีในส่วนของก้านดอกแล้วก็ใบ ตรงนี้แนะนำเพื่อนจ๋าหยอดในส่วนของก้านดอกและใบก่อนด้วยสีเขียวค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยหยอดในส่วนของตัวดอกนะ และแน่นอนว่าเมื่อเราผสมสีเขียวแล้วนะคะ เราก็จะใช้หยอดในส่วนของใบบัว แล้วก็ฝักบัวของพิมพ์ดอกบัวเราด้วยเลยนะคะ การทำงานก็จะง่ายขึ้นรวดเร็วขึ้นนะคะ ซึ่งจะมีเรื่องราวและเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่พิมพ์จะมาบอกเพื่อนจ๋าด้วยล่ะ การหยอดพิมพ์วุ้นแบบนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกแล้วสำหรับเพื่อนจ๋า เพราะฉะนั้นพิมพ์ต้องมีอะไรพิเศษบ้างมาแบ่งปันเนาะ พิมพ์จะใช้ dropper บีบหยอดลงไปนะคะ ชิ้นงานของเราก็จะเรียบร้อยไม่เลอะเทอะนะทุกคน การหยอดพิมพ์ดอกบัววันนี้พิมพ์จะไม่ได้แยกสีของฝักบัวและใบนะคะ คือเรียกง่ายๆว่าแนะนำเพื่อนจ๋าให้ทำงานง่าย ๆ เลย ปกติแล้วพิมพ์ดอกบัวน่ะพิมพ์จะหยอดดอกบัวก่อนค่ะ ด้วยสีชมพูกลีบบัวก็สีชมพูของวุ้นบ้านครูพิมพ์นั่นแหละ แต่ว่าในครั้งนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้วเนาะ ในเมื่อเราผสมสีเขียวสำหรับหยอดใบของดอกมหาหงส์แล้วก็ใช้งานไปในคราวเดียวเลยค่ะ ซึ่งก็ไม่เป็นไรเลยค่ะสำหรับพิมพ์ดอกบัวไม่ว่าเพื่อนจ๋าจะหยอดดอกบัวก่อนหรือใบบัวก่อนเขาก็จะหยอดง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าลวดลายของเขาคมชัด สีจะไม่ไหลไปเลอะเทอะเปรอะเปื้อนกันค่ะสำหรับพิมพ์ดอกมหาหงส์พิมพ์จะใช้ช้อนตวงขนาด1/2ช้อนโต๊ะตักลงไปพิมพ์ละ1ช้อนค่ะ ซึ่งก็จะเป็นปริมาณที่พอดิบพอดีสวยงามเป๊ะมากๆเลยทุกคนจ๋าสำหรับพิมพ์ขนาด 5 เซนนะคะ ส่วนใหญ่ทุกครั้งเวลาพิมพ์ทำพิมพ์จะใช้วุ้นใสร่วมด้วยค่ะ ใช้วุ้นใสเทลงไปในครึ่งหลังนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มความหอมอร่อย และช่วยตัดเลี่ยนของวุ้นกะทิได้ดีเลยค่ะ ที่สำคัญคือพิมพ์ประหยัดต้นทุนด้วยจ้ะซึ่งเป็นการช่วยประหยัดต้นทุน แต่เป็นการเพิ่มความอร่อยให้ลูกค้าไม่เสียหายจ้าแต่ก่อนการเทวุ้นใสลงไปนะคะ เพื่อนจ๋าต้องใช้น้ำวุ้นกะทิสีขาวเทลงไปก่อน เพื่อเป็น background ให้กับชั้นของดอกไม้นะคะ จะช่วยตัดให้สีสันของดอกไม้และใบเนี่ยเขาเด่นชัดขึ้น อย่าเทวุ้นใสลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวพิมจะทำให้เพื่อนจ๋าดูนะคะ แต่ว่ากรณีเนี้ยพิมไม่ได้กวนวุ้นใสไว้ พิมจะใช้เป็นวุ้นกะทิล้วนค่ะ ก็เดี๋ยวอธิบายให้เพื่อนจ๋าเข้าใจ ง่ายๆเนาะตรงนี้พอหยอดสีสันของดอกและใบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เซ็ตตัวแค่แป๊บเดียวค่ะ หลังจากนั้นพิมจะนำน้ำวุ้นกะทิสีขาวนะคะ เทเพื่อปิดเป็น background ให้เขาเป็นพื้นหลังของตัวดอกให้เขาแค่บางๆจ้าเพื่อนจ๋าซึ่งส่วนใหญ่พิมพ์ก็จะใช้นี่ละค่ะ ช้อนขนาดเดิมเลยนะคะ จะได้น้ำวุ้นในปริมาณที่พอดิบพอดีเป๊ะเลยนี่นะคะ พิมพ์จะใช้วิธีการตักใส่ตักใส่แบบนี้เลย หลังจากนั้นในส่วนที่เหลือพิมพ์ก็จะใช้เป็นน้ำวุ้นใสละค่ะ ซึ่งวุ้นใสของพิมพ์จะใช้น้ำมะพร้าวในการกวนนะคะ ก็จะทำให้ได้กลิ่นและรสที่หอมหวานมันอร่อยลงตัวเลยค่ะ เวลาที่ลูกค้าได้กัดและทานไปพร้อม ๆ กันในคำเดียวค่ะ แต่ในชุดนี้พิมพ์ไม่ได้กวนวุ้นใสเตรียมไว้ค่ะ ก็เลยขออนุญาตใช้เป็นน้ำวุ้นกะทิล้วนๆนะคะ เพราะว่าพิมพ์มีความตั้งใจ ว่าหลังจากที่ทำให้เพื่อนจ๋าดูเป็นตัวอย่างงานแล้วเนี่ย พิมพ์จะนำไปไหว้ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งค่ะ ไม่ได้ไปเองหรอกนะ ฝากน้องที่ทำงานไป แต่นี่ก็คือความตั้งใจของพิมพ์ค่ะ พิมพ์มั่นใจว่าท่านจะชอบแบบนี้ล่ะ เลยขออนุญาตนะคะ เสร็จแล้วถ้ามีฟองอากาศเพื่อนจ๋าก็ดูดออกให้หมดนะคะ อย่าลืมคอนเซปต์ของงานเรานะ คือสวยที่สุดแม้ในจุดที่ลูกค้ามองไม่เห็น หลังจากนี้เราก็จะรอให้เขาเซ็ตตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวมาแกะเขาออกจากพิมพ์กันค่ะ เสร็จแล้ว หลังจากนี้เราก็จะทยอยแกะเขาออกจากพิมพ์นะจ๊ะ ซึ่งพิมพ์ขนาด 5 เซนนี่เป็นอะไรที่แกะง่ายมากๆ แกะสนุกแกะเพลินเลยล่ะค่ะ ซึ่งบ่อยครั้งที่พิมพ์ก็ไม่ต้องแกะเองนะจ๊ะ สามารถให้พี่แอดมินหรือว่าผู้ช่วยช่วยแกะได้ค่ะ อันนี้พิมพ์ก็จะมาแกะให้เพื่อนจ๋าดูนะจ๊ะ และสีหวานๆที่เพื่อนจ๋าเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือสีของวุ้นบ้านครูพิมพ์ค่ะ เพื่อนจ๋าสามารถซื้อไปใช้กันได้นะคะ มีเพื่อนจ๋าบางคนบอกว่าอุ๊ยครูพิมพ์หนูไม่ได้ทำขนมนะคะ หนูแค่ชอบดู อย่างนี้หนูจะช่วยสนับสนุนครูพิมพ์ได้ยังไง เพื่อนจ๋าไม่ต้องกังวลค่ะ แค่ช่วยดูคลิปพิมพ์ก็เป็นการสนับสนุนการทำงานของเพจพิมพ์แล้วฝากเพื่อนจ๋าช่วยกดถูกใจ หรือกดแชร์คลิปนี้ออกไปแบ่งปันให้เพื่อนจ๋าของเราท่านอื่นได้เห็นด้วยนะคะ หรือถ้าเพื่อนจ๋ามีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์มาสอบถามพิมพ์ได้ค่ะ เดี๋ยวพิมพ์เข้ามาตอบให้นะคะคำแนะนำเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะสำหรับพิมพ์วุ้นขนาด 5 เซนหรือว่าพิมพ์โหล เราสามารถที่จะเพิ่มมูลค่าของชิ้นงานของเราได้ค่ะโดยการเลือกใช้สีสันนี่ล่ะซึ่งพิมพ์เองจะมาลงคลิปให้เพื่อนจ๋าดูกันบ่อยๆ ถึงเทคนิคและวิธีการใช้สีนะคะ เลือกใช้สีอ่อนๆ ชิ้นงานเราจะดูอ่อนหวาน ดูสะอาดตาดูน่าทานค่ะ มาดูกันใกล้ๆค่ะ นอกเหนือจากเรื่องของสีนะเพื่อนจ๋าการเลือกใช้แพ็กเกจหรือว่ากล่องก็เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะมาช่วยเพิ่มมูลค่าได้ เดี๋ยวในคลิปหน้าเรามาจัดน้องใส่กล่องกันค่ะ ฝากเพื่อนจ๋ากดติดตามช่องของพิมพ์ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพิมพ์ค่ะ